ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ ยี่สิบสอง การฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลา สาม เดือน ผังวิญญาณทั้งสี่ไม่ต่างอะไรกับภูเขาอันงดงามสี่ลูกที่แขวนอยู่สูงขึ้นไปท่ามกลางพื้นที่ขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ข้างในก้อนผนึกวิญญาณ เส้นด้ายอันสลับซับซ้อนสลับไปมาและเชื่อมโยงเข้าหากันจนเกิดเป็นรูปแบบที่แสนซับซ้อนและลึกลับพลังงานลึกลับอันสุดจะอย่างถูกบรรจุเอาไว้ข้างใน จิตสำนึกของฉินเลี่ยลอยผ่านไปพลางสำรวจหนึ่งในผังวิญญาณขนาดใหญ่แต่มันใช้เวลาไม่นานนักก่อนที่จิตของเขาจะดับลงเพราะความทุกข์ทรมานจากความรู้สึกเหนื่อยล้า เขารีบนำความตระหนักรู้ส่วนหนึ่งกลับคืนมา ในพื้นที่ที่บรรจุไปด้วยผังวิญญาณทั้งสี่โลกใบใหม่ได้ปรากฏขึ้นหลังจากผนึกได้แตกสลายเขาแค่ต้องออกจากที่นี่เพื่อเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกคลายออกถ้าเขาต้องการสำรวจผังวิญญาณอันลึกลับเหล่านี้ แต่ว่าถ้าเขาสำรวจหนึ่งในผังวิญญาณอย่างละเอียดถี่ถ้วนเขาจะรู้สึกได้ในทันทีว่าจิตเริ่มเหนื่อยล้าจนเกิดบาดแผลกับสภาวะทางจิต นี่มันแตกต่างจากสภาวะความสงบอันเลินเล่อ ในสภาวะความสงบอันเลินเล่อจิตสำนึกของเขาจะออกจากจิตของตัวเองอย่างช้าๆในท้ายที่สุดมันก็จะหายเข้าไปในก้อนผนึกวิญญาณทั้งหมดจากนั้นก็เข้าไปยังพื้นที่ชั้นนอกสุดของก้อนผนึกวิญญาณ ชั้นนอกของพื้นที่นั้นกว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดจิตจะไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเมื่ออยู่ข้างในไม่แม้แต่จะสิ้นหวังและเฉื่อยชาจนรู้สึกว่ามันจะคงอยู่แบบนี้ไปชั่วนิรันดร์มันเหมือนกับตกไปอยู่ในสภาวะหลับลึกในขณะที่รู้สึกได้ว่าจิตวิญญาณได้รับการบำรุงเป็นอย่างดี ชั้นในของพื้นที่ที่เต็มไปด้วยผังวิญญาณเขาแค่ต้องการจิตสำนึกส่วนหนึ่งให้เข้าไปข้างในเท่านั้น แต่ในจังหวะที่เข้าไปเขาต้องขยายพลังจิตออกถ้าเขาให้ความสนใจกับผังวิญญาณเหล่านี้เขาจะเริ่มอ่อนแอและเกิดอิดโรยเร็วขึ้นกว่าปกติเขาต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะใส่ความตระหนักรู้ส่วนหนึ่งเข้าไปเพื่อให้วิญญาณยังไม่อิดโรย พลังจิตเป็นพลังลึกลับและยากจะเข้าใจที่สุดแสนจะเหลือเชื่อมีเพียงวิญญาณเท่านั้นที่สามารถสัมผัสและใช้พลังที่มีรูปร่างไม่แน่นอนได้ มีเพียงผู้ฝึกวรยุทธ์ระดับสูงเท่านั้นที่จะคุ้นเคยกับการใช้และวิธีการฝึกฝนพลังจิต พลังวิญญาณเป็นพลังที่เกิดจากการฝึกฝนของร่างผู้ฝึกวรยุทธ์ในขณะที่พลังจิตเป็นพลังที่เกิดจากการฝึกฝนของวิญญาณ ผู้ฝึกวรยุทธ์ระดับต่ำจะตรวจจับพลังจิตได้ยากมากหากไม่ผ่านการฝึกฝนและใช้งาน พลังการฝึกฝนของชินเลี่ยค่อนข้างต่ำแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังจิตในระดับลึกได้บางทีมันอาจจะมีบางอย่างไปกระทำกับความทรงจำของเขาที่ถูกผนึกเอาไว้หรือบางทีอาจจะมีบางอย่างไปกระทำกับก้อนผนึกวิญญาณก็เป็นได้ หรือท่านตาจะทิ้งผังวิญญาณทั้งสี่เอาไว้ให้ท่านตาก็เป็นผู้สร้างด้วยไม่เดี๋ยวนะท่านตาเคยกล่าวในจดหมายว่าเขาไม่พบสิ่งลึกลับที่อยู่เบื้องหลังก้อนผนึกวิญญาณ เพราะงั้นอาจจะไม่ใช่เขา ถ้าอย่างนั้นผังวิญญาณเหล่านี้จะต้องอยู่ข้างในก้อนดังกล่าวมาตั้งแต่แรกแล้ว หลังจากดึงจิตสำนึกของเขากลับคืนมาฉินเลี่ยก็ดูซีดเซียวไปเล็กน้อยใบหน้าหล่อเหลาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและความสับสนเขาไม่รู้ว่าผังวิญญาณทั้งสี่มาจากไหนและไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผังวิญญาณคือของสำคัญของผู้สร้าง เพราะพวกมันเป็นหลักฐานของขั้นและพลังของอุปกรณ์วิญญาณแม้จะลึกลับแต่ผังวิญญาณอันแสนยอดเยี่ยมก็สามารถเพิ่มพลังของอุปกรณ์วิญญาณจนสามารถปลดปล่อยศักยภาพขั้นสูงสุดของวรยุทธ์ได้ มีบางคนกล่าวไว้ว่าผังวิญญาณคือวิญญาณของอุปกรณ์วิญญาณและเป็นหลักฐานสำคัญของการหลอมอุปกรณ์สำหรับผู้สร้างงออีกด้วย มันเป็นพื้นฐานที่ใช้ชี้วัดว่าผู้สร้างเก่งกาจมากเพียงไหน หลังพักสักครู่ฉินเลี่ยเริ่มส่งพลังจิตส่วนหนึ่งเข้าไปก่อนจะเริ่มเสี่ยงเข้าไปยังส่วนลึกของพื้นที่อันกว้างใหญ่เขาเริ่มสำรวจผังวิญญาณที่ดูมาก่อนหน้านี้จากนั้นจึงพยายามสลักมันไว้ในใจ พลังจิตเหมือนกับแผ่นกระดาษเรืองแสงจางๆที่อยู่ข้างในผังวิญญาณขนาดใหญ่ที่ต้องทำการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน การเชื่อมโยงของเส้นด้ายที่กว้างยาวแตกต่างกันคือสัญลักษณ์เครือข่ายของพลังวิญญาณนั่นคือคำพูดของท่านตาเกี่ยวกับพื้นฐานของผังวิญญาณเขาเริ่มตระหนักได้ว่าเป้าหมายของผังวิญญาณก็คือการรวบรวมวิญญาณ จากคำพูดของท่านตาพื้นฐานของผังวิญญาณจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือการรวบรวมวิญญาณการกักเก็บวิญญาณการขยายและการเสริมพลัง การรวบรวมวิญญาณเป็นการทำให้อุปกรณ์ มีความสามารถในการรวบรวมวิญญาณมันสามารถทำให้ผู้ฝึกวรยุทธ์เพิ่มพลังวิญญาณเข้าไปในอุปกรณ์ได้ การกักเก็บวิญญาณทำให้อุปกรณ์มีความสามารถในการกักเก็บวิญญาณการกักเก็บวิญญาณซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งแล้วปลดปล่อยออกมาในคราวเดียวย่อมเกิดเป็นพลังอันน่าสะพรึงกลัว การขยายเพื่อใช้กับวัตถุดิบของอุปกรณ์คือวิธีดั้งเดิมที่ใช้ในการขยายพลังวิญญาณที่ใส่เข้าไปข้างใน ยกตัวอย่างเช่นถ้าหนึ่งในสิบส่วนของพลังวิญญาณถูกใส่เข้าไปข้างในอุปกรณ์ส่วนผสมพิเศษดังกล่าวก็จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ สองถึงสาม เท่า การขยายสามารถกระทำได้ในแบบอื่นอีกอย่างเช่นการบีบอัดพลังวินและการโคจรพลังวิญญาณเพื่อทำการขัดเกลาครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งบริสุทธิ์และแหลมคมราวกับเข็ม นั่นคืออีกหนทางในการทำให้ขยาย เหตุผลที่อุปกรณ์วิญญาณจำพวกดาบสามารถปล่อยลำแสงดาบหรือลำแสงกระบี่ได้นั้นเป็นเพราะภายนอกมีผังวิญญาณประเภทขยายอยู่เพื่อทำหน้าที่บีบอัดพลังที่อยู่ข้างใน การเสริมพลังเพื่อเพิ่มความทนทานและความแข็งแกร่งให้กับอุปกรณ์ทำให้มันแตกสลายได้ยากยิ่งขึ้นสามารถกักเก็บพลังวิญญาณได้มากขึ้น อีกทั้งยังมีระดับของการขยายที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นอีกด้วย การรวบรวมวิญญาณการกักเก็บวิญญาณการขยายและการเสริมพลังคือสี่พื้นฐานของผังวิญญาณที่ผู้สร้างต้องฝึกให้เชี่ยวชาญแต่ว่าความเข้าใจของผู้สร้างต่อพื้นฐานของผังวิญญาณทั้งสี่นี้ล้วนแตกต่างกันออกไปตามวิจารณญาณของแต่ละคน ผังวิญญาณการขยายทั่วไปอาจจะมีวิธีที่ถูกจารึกเอาไว้สิบวิธีบางทีทุกวิธีล้วนสามารถทำให้เกิดการขยายได้เหมือนกันแต่ว่าความแตกต่างด้านประสิทธิภาพของแต่ละวิธีที่ใช้นั้นมันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ผังวิญญาณการขยายบางแบบทำได้เพียงขยายประสิทธิภาพของความสามารถหนึ่งในร้อยส่วนแต่ผังวิญญาณอื่นๆสามารถขยายประสิทธิภาพของความสามารถของอุปกรณ์ได้มากกว่าสองเท่าหลายเท่าหรือแม้แต่สิบเท่าเลยทีเดียว องค์ประกอบเดียวกันสามารถประยุกต์ใช้กับผังวิญญาณทั้งสามได้ขึ้นอยู่กับมรดกการฝึกฝนและความแตกต่างด้านอื่นๆผู้สร้างแต่ละคนอาจจะมีความเข้าใจและการจำแนกผังวิญญาณการรวบรวมวิญญาณการกักเก็บวิญญาณการขยายและการเสริมพลังที่แตกต่างกัน ดังนั้นไม่มีทางที่ผังวิญญาณทั้งสองจะเหมือนกันได้ พลังของพวกมันย่อมแตกต่างเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าผู้สร้างที่แข็งแกร่งกว่าย่อมสลักผังวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าที่พวกเขามีความเข้าใจต่อพลังวิญญาณธรรมชาติและกฎการเติบโตของวิญญาณลงไปได้ผังวิญญาณจะไร้ที่ติมากขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มการเข้าคู่ต่อกฎธรรมชาติของโลกใบนี้ได้มากขึ้นทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แสนวิเศษจนยากจะเข้าใจ การรวบรวมวิญญาณนี่คือการรวบรวมวิญญาณข้าต้องเห็นผังวิญญาณอีกสามแห่งที่เหลือให้ได้ ฉินเลี่ยเพ่งจิตและละทิ้งความคิดในการสืบค้นความลึกลับของผังไปสักพักเขาสนแต่เพียงความรู้การหลอมอุปกรณ์อันแสนบริสุทธิ์ที่ท่านตายัดใส่หัวให้เป็นเวลาหลายปีเขาต้องพึ่งผลที่ได้จากผังวิญญาณอีกสามแห่งที่เหลือด้วย การรวบรวมวิญญาณการขยายการเสริมพลัง นี่คือผังวิญญาณทั้งสามสินะ แต่ทำไมพวกมันถึงได้ซับซ้อนเช่นนี้ทั้งๆที่มันเป็นพื้นฐานของพื้นฐานแท้ๆลายมือนี่อย่างกับไก่เขี่ยเลยแค่มองดูผ่านๆก็ยังสัมผัสได้แค่อันเดียวก็ยากจะจำแล้วข้านึกไม่ออกเลยใครเป็นคนสลักเอาไว้ เขารีบถอนพลังจิตส่วนหนึ่งออกมาแม้เขาจะยืนยันประเภทของผังวิญญาณทั้งสี่ได้แล้ว แต่ความสงสัยในใจของเขากลับเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในช่วงเวลาต่อมาเขาจะใช้ตาข่ายสายฟ้าของถ้ำเพื่อขัดเกลาร่างของตนเพื่อฝึกซ้อมอสนีบาตทลายสวรรค์ทุกครั้งที่มีพายุเมฆพัดผ่าน หลังจากเขาฝ่าไปถึงขั้นที่เจ็ดของพลังระดับชำระความเร็วในการฝึกฝนอสนีบาตทลายสวรรค์ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขาสามารถควบคุมสายฟ้าในไขกระดูกและอวัยวะภายในได้ เขาขัดเกลาเครื่องในด้วยสายฟ้าครั้งแล้วครั้งเล่าเขารู้สึกว่าร่างของเขาแข็งแกร่งขึ้นมันเริ่มพัฒนาไปสู่ระดับสูงขึ้นเขาสัมผัสได้ลางๆว่าเขาสร้างหลักฐานอันแข็งแกร่งให้กับอสนีบาตทลายสวรรค์ได้สำเร็จแล้ว เมื่อเขาฝึกฝนอสนีบาตทลายสวรรค์จนถึงจุดที่ไขกระดูกและอวัยวะภายในสามารถทนรับสายฟ้าฟาดโดยไม่เจ็บปวดได้แล้วเขาก็ไม่พึ่งตาข่ายสายฟ้าของถ้ำอีกต่อไปเขาสามารถฝึกฝนจากต้นกำเนิดสายฟ้าภายในได้โดยตรง ขอ ในวันที่ไร้พายุเขาจะรวบรวมพลังวิญญาณเพื่อขยายทะเลวิญญาณในขณะเดียวกันเขาก็จะใช้นิ้วเพื่อทำให้อยู่ในสภาวะที่สามารถปลดปล่อยพลังวิญญาณออกจากจุดโจมตีสำคัญบนทั่วร่างให้ได้ เมื่อเขาฝึกฝนจนกระทั่งร่างของเขาเหนื่อยล้า เขาจะรวบรวมพลังจิตเพื่อสำรวจผังวิญญาณทั้งสี่ที่อยู่ข้างในก้อนผนึกวิญญาณ แม้หนึ่งเดือนผ่านไปเขาก็ทำได้เพียงจดจำผังวิญญาณที่สามการรวบรวมวิญญาณเท่านั้นเขาไม่กล้าเข้าไปสำรวจอีกสามแห่งที่เหลือ ผังการรวบรวมวิญญาณได้ผลาญพลังจิตไปเป็นจำนวนมากทุกๆครั้งที่เขาทำเสร็จจิตของเขาจะอ่อนล้าอย่างช้า ฮ่าฮ่า แต่ว่าเขาสังเกตได้ว่าทุกๆครั้งที่เขาฟื้นตัวพลังจิตของเขาจะพัฒนาขึ้นแม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตามดูถ้าการสำรวจผังวิญญาณด้วยพลังจิตของเขาจะช่วยในการฝึกฝนอีกด้วย เมื่อค้นพบเช่นนี้เขาก็ให้ความสนใจมากขึ้นและอดทนต่องานที่ยากลำบากและน่าเบื่ออันสุดแสนเหลือเชื่ออย่างการอ่านผัง พลังจิตเป็นพลังที่ต้องใช้ในการฝ่าผนึกของก้อนผนึกวิญญาณมันทำให้เขาคลายความลึกลับของอดีตและค้นพบความทรงจำโดยใช้พละกำลังของพลังจิตตัวเองได้ ดังนั้นไม่ว่าจะทรมานแค่ไหนตราบใดที่มีหนทางที่สามารถพัฒนาพลังจิตได้เขาจะกัดฟันเพื่อฟันฝ่าไปให้ได้ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเวลาสองเดือนก็ผันผ่านไป ความพยายามในการฝึกฝนหลายต่อหลายครั้งทำให้พลังจิตของเขาพัฒนามากขึ้น รากฐานอันแข็งแกร่งของอสนีบาตทลายสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้น ตอนนี้เขาสามารถปลดปล่อยพลังวิญญาณจากนิ้วฝ่ามือไหล่และส่วนอื่นๆได้บางครั้งเมื่อเขาล้มเหลวกับการฝึกเขารู้สึกได้ลางๆว่าเขาเข้าใกล้จุดเริ่มต้นของขั้นที่แปดของพลังระดับชำระนี้ทำให้เขาตระหนักได้ว่าการฝึกฝนของเขาในช่วงสุดท้ายกำลังก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นเขายังทำการจดจำผังการรวบรวมวิญญาณที่แสนซับซ้อนและยากจะเข้าใจอย่างสุดกำลัง อาจจะกล่าวได้ว่าแม้เขาจะจดจำได้แต่เขาก็ไม่เข้าใจการทำงานอันแสนลึกลับของผังเหล่านี้ได้แม้แต่วิธีใช้เขาก็ไม่รู้เช่นกัน วันนี้เมื่อเขากลับมาที่บ้านหินตอนเย็นเหมือนอย่างทุกครั้งเขาเห็นหลิงอวีฉีผู้ที่หายไปนานกำลังรอเขาพร้อมรอยยิ้ม สามเดือนแล้วสินะที่เจ้าเอาแต่ทำเหมือนเดิม จริงๆเลยเจ้าไม่มีความสุขที่ได้ข้าเป็นภรรยาเลยหรือหลิงอวีฉีในชุดสีเขียวของผู้ฝึกวรยุทธ์ทำให้นางดูมีชีวิตชีวาและเป็นระเบียบผมยาวสีดำของนางเหมือนกับผ้าไหมที่พาดอยู่บนไหล่ใบหน้าของนางเป็นสีแดงเพราะสุขภาพดีดวงตางดงามของนางเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้า เห็นได้ชัดว่าระดับการฝึกฝนของนางก็พัฒนาขึ้น ต้องขอบใจเจ้า ในที่สุดข้าก็ฝ่าไปถึงขั้นที่แปดของพลังระดับชำระเมื่อไม่เห็นฉินเลี่ยมีการตอบสนองนางก็ได้แต่หัวเราะพลางกล่าวต่อว่าข้าแค่ขัดเกลายาปลุกเลือดลมร้อยวิถีเท่านั้น แต่ข้าไม่คิดว่ามันจะส่งผลได้เลิศเช่นนี้พอใช้ควบคู่กับหินวิญญาณระดับสามัญขั้นที่หกสองก้อนแล้วข้าก็ฝ่าไปถึงได้ในเวลาแค่สามเดือนนี่มันเหลือเชื่อจริงๆอีกด้านของฉินเลี่ยมีความสุขเช่นกันเพราะแม้พรสวรรค์ของนางไม่อาจเทียบหลิงเสวียนซวนได้เขาก็รู้ว่านางไม่ได้แย่มากมายอะไรนักยิ่งไปกว่านั้น นางติดอยู่ที่ขั้นที่เจ็ดของพลังระดับชำระอยู่นานสองนานแล้วในความเห็นของฉินเลี่ย มันเป็นธรรมดาที่นางจะเลื่อนระดับได้หลังจากฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลาสามเดือนด้วยการช่วยเหลือของยาปลุกเลือดลมร้อยวิถีและหินวิญญาณระดับสามัญขั้นที่หกสองก้อน ข้านำอาหารดีๆมาให้ด้วยล่ะเพราะงั้นเข้ามาได้แล้ว ข้าทำเองเลยนะหลิงอวีชียิ้มนางโบกมือให้ จากนั้นจึงเริ่มวางจานลง มีจานสี่ใบและชามซุปพวกมันดูน่าอร่อยชวนให้ล่อตาล่อใจนักฉินเลี่ยไม่คิดจะเสแสร้งอีกต่อไปเขาหยิบตะเกียบก่อนจะเริ่มกินในทันที เขาพบว่าอาหารพวกนี้รสชาติดีทีเดียว พลับพลาเนบิวลาพบเหมืองแร่คริสตัลอัคคีในภูเขาหมาป่าสวรรค์ พวกเขามีคำสั่งให้ตระกูลหลิงตระกูลเฟิงและตระกูลเกาส่งผู้ฝึกวรยุทธ์ที่มีพลังระดับชำระสิบคนไปยังเหมืองแร่แห่งนั้นกลับกันพวกเขาจะมอบรางวัลเป็นหินวิญญาณระดับต่ำให้เพราะข้าฝ่าไปถึงขั้นที่แปดของพลังระดับชำระ ท่านพ่อจึงขอให้ข้าจัดทีมไปพร้อมกับหลิงเฟิงและหลิงหญิงเพื่อไปยังเหมืองแร่คริสตัลอัคคีพร้อมกับตระกูลเฟิงและตระกูลเกา ระหว่างที่เขากินหลิงอวิชีก็พูดเบาๆว่าท่านพ่อไม่อยากให้น้องสาวของข้าร่วมทางไปด้วย เพราะนางอยู่ในขั้นที่เจ็ดของพลังระดับชำระท่านต้องการให้นางฝึกฝนอยู่ที่บ้านอย่างจริงจัง ดังนั้น จึงเหลือที่ว่างอยู่ที่หนึ่งเฮอข้าต้องเก็บตัวก่อนจะถูกส่งไปทำภารกิจข้าไม่มีเวลามาดูแลเจ้าอีกแล้ว ถ้าข้าจากไปหลิงเฟิงและหลิงหญิงก็จะไปด้วย เจ้าก็ต้องเข้าภูเขาสมุนไพรเพียงลำพังข้าก็ยังไม่วางใจที่จะปล่อยให้เจ้าอยู่เพียงลำพังคือคือเจ้าจะไปพร้อมกับข้าไหม นางมองฉินเลี่ยด้วยสายตาที่เปล่งประกาย ภูเขาหมาป่าสวรรค์ฉินเลี่ยนึกถึงแผนที่ของท่านตา ในใจเกิดสั่นไหวเล็กน้อย เพราะเจ้าไม่ยอมพูดอะไรเลยงั้นเจ้าสัญญากับข้าสักข้อได้ไหมขอพวกข้าจะออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าข้าจะพาเจ้าไปด้วยไม่ต้องห่วงยังมีคนจากพลับพลาเนบิวลาร่วมทางไปด้วยตระกูลเฟิงและตระกูลเกาก็จะส่งสมาชิกไปด้วยเช่นกันไม่มีอันตรายอะไรหรอก อีกอย่างสัตว์วิญญาณที่ปรากฏตัวในพื้นที่รอบๆนั้นก็มีไม่มาก เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอกหลิงอวีฉีลุกขึ้นจากเก้าอี้ยาวหินพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง นางจ้องมองฉินเลี่ยที่มัวแต่กินอาหารด้วยสีหน้าอ่อนหวาน นางทำปากจูพลางหัวเราะคิกคักจากนั้นจึงหันหลังก่อนจะเดินไปเติมน้ำให้ฉินเลี่ย จังหวะที่นางเดินจากไปนั้นเองหัวของฉินเลี่ยก็เงยขึ้นดวงตาที่ว่างเปล่าของเขาพลันหายไปสีหน้าของเขาแปรเปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า เหตุผลที่ทำไมไม่มีสัตว์วิญญาณรอบๆภูเขาหมาป่าสวรรค์ก็เพราะมันเป็นอาณาเขตของสัตว์วิญญาณระดับสองอย่างหมาป่าปีศาจปีกเงินตามเครื่องหมายที่ปรากฏบนแผนที่ของท่านตา หมาป่าปีศาจปีกเงินจะเดินทางไปบนยอดเขาส่วนลึกของภูเขาอันหนาวเหน็บทุกๆเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน พวกมันจะกลับมาแค่ช่วงเดือนกรกฎาคมเท่านั้น และนี่ก็ใกล้ถึงปลายเดือนมิถุนายนแล้วด้วย ฉินเลี่ยมองตรงไปยังทางเข้าห้องน้ำและฟังหลิงอวีฉีฮัมเพลงเสียงต่ำขณะเติมน้ำอาบให้เขาเขาเริ่มรู้สึกปั่นป่วนเล็กน้อยสนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น